พระพุทธรูป ปุณศยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หลวงพ่ออู่ทองนะครับ อันนี้จะเป็น พระพุทธรูปแกะสลัก จาก ภูเขาเลยนะครับ
ร่วมสร้างพระพุทธพิมพ์อันนั้นคืออะไรอ่ะ
พระพุทธรูปองค์เล็กๆไว้ในบรรจุในเจดีย์ข้างบนนู้นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโบราณเนี่ย เวลาเขาสร้างพระสร้างเจดีย์สร้างอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีสร้างพระองค์เล็กๆบรรจุไว้ข้างในด้วย
ทำบุญอะไร
ทำบุญสร้างพระดีกว่า เดี๋ยวเราไปทำบุญสร้างพระ เดี๋ยวจะบรรจุไว้ในเจดีย์มหาจุฬามณี ใส่ตู้เอาของนี้อนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยวทำบุญแต่ตู้
ครับ
ตู้นู้นเลย
ไว้จารึกชื่อบนแผ่นทองบรรจุไว้ใต้ฐาน ของหลวงพ่ออู่ทองนะครับ
ให้พยันนี่มันผืนนะครับ
ไม่ เป็นไรอันนี้ไม่เอาทำบุญอย่างเดียวครับ เดี๋ยวแผ่นทองที่เราได้จารึกชื่อนะครับก็จะมาบรรจุไว้ใต้ฐานขององค์พระ หลวงพ่ออู่ทององค์ใหญ่นี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อเขียนชื่อ ของเราหรือว่าบุคคลนำเป็นที่รักนะครับ ด้านหลังขององค์พระ จะมีขุดเป็นอุโมงค์ใต้ภูเขาอยู่นะ เดี๋ยวเราไปชมกันหน่อย
ทุกท่านเป็นเจ้าของอุโมงค์แห่งนี้เป็นเจ้า10 บาทจะทำบุญถวายสังฆทานก็ทำได้นะ
นี่นะครับวิธีให้อาหารปลา
บูชาพระ
กรอกอาหาร
ไตร ด้วยดอกไม้
ไอ้สีดำเข้มๆมันก็ปลาเหรอ ใช่ไหมน่ะดำเข้มๆเป็นจุดๆอ่ะ
ใบชนะ
ใช่ใช่ปลา
บริจาคให้
อุ๊ยปลาเยอะมากเลยอ่ะ
ก็ทำบุญตามศรัทธา
ปลาเยอะจนน่ากลัวเพราะดูปลาตัวนั้นที่ตัวให
<laughs>
มี 5 บาทมี10
ญ่มากเลยอ่ะ
บาทก็หยอดใส่ตู้ไปนะ
ใช่ แต่เหมือนน้ำมันจะตื้นๆไปหน่อยใช่ไหม
ของเพียรนะ
ไม่รู้รู้แค่ว่าน่ากลัวลงไปแบบ
ท่านถวายแล้ว
น่ากลัว
ปลาเยอะ
ไปให้คนอื่นต่อไป
ไม่ปลามันตัวใหญ่ไปปะ
นะ
อันนี้เป็นอุโมงค์
ธูปเทียนทองเนี่ย
ที่เจาะ
ไว้พระปิดทองไม่ต้องเสียตังค์โยม
สกัดเจาะเป็นอุโมงค์นะครับอันนี้
หรือต้องการจะแลกเหรียญ เปลี่ยนสตางค์นะ ก็ติดต่อ ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะ ทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศลนะ จะได้
แหย่ไม่เข้าอะ
จิตใจจะได้มีเข้มแข็ง
แหย่ให้มัน ลงไปข้างล่าง
จิตใจจะกุศลนะ เราเข้ามาแล้ว ไหว้พระให้สบายใจนะ โยมท่านใดที่ต้องการ วันนี้วันที่30แล้วนี่ เตรียมโชคเตรียมดวง ขอเลขก็ต้องไป เข้าไปหา พระแม่หลวงพ่อเป็นคนบริหารจัดการ เงินร่วมกุศลกันนะ
นี่เป็นการจัดภูมิทัศน์นะครับ
โยมทุกบาททุกสตางค์ที่โยมทำบุญมานะ
บริเวณด้านข้างขององค์หลวงพ่ออู่ทองนะครับ
ก็ไม่ใช่ของอาตมา ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะ
อันนี้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับระหว่างองค์พระ กับภูเขาหินด้านหลังนะครับ จะเป็น หินเนื้อเดียวกันนะครับแต่ว่า ด้านหลังนะครับ ไม่มีการแกะสลักนะครับ ส่วนองค์พระนี่ก็แกะสลักแล้วก็ ขัด ทำให้สวยงามนะครับแต่เป็นหินก้อนเดียวกันทั้งหมดนะครับ อันนี้มองจากองค์พระลงไปด้านล่างนะครับ
แล้วมือข้างนั้นล่ะ มือข้างนั้นไม่ล้างเหรอ
ได้แล้ว วันนี้เราก็มาไหว้พระ หลวงพ่ออู่ทองแล้วเราก็เดินทางต่อไป อะไรนะ ไปที่ไหนไม่รู้ ไปเรื่อยๆ ไป GoGo